ดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงต่อดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบในการตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆ ถ้าหากว่าท่านยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้ว มีลัคนาสถิตในราศีเมถุนก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนเนี่ยก็จะเป็นราศีในธาตุลมนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้โคจรอยู่ในภพสหัชชะนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์นะคะ ก็ดาวพระพุธเนี่ยเจ้าเรือนพันธุด้วย เจ้าเรือนสหัชชะด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีเพื่อนมีสังคม มีใคร มีญาติ มีพี่น้อง เพื่อนฝูงมาถึงที่ถึงทางถึงบ้านนะคะ ก็อาจจะได้ติดต่อสัมผัสสัมพันธ์กับคนอื่นได้มากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะเข้าสู่เรือนกระดุมพระอยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะคะ ช่วงนี้ก็เรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำบุญทำกุศล หรือมีรายจ่ายมากขึ้นนะคะ รายจ่ายอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าการเจ็บป่วย การรักษา การซ่อมแซมนะคะ หรือว่าการจ่ายค่าประกัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่ามรณะมรดกทรัพย์สินต่างๆนะคะ ความเจ็บป่วย เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ในภพสุภะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะเล็งอยู่กับดาวประจำตัวนะคะ แล้วก็เล็งกับดาวการเงิน ดาวประจำตัวด้วย ซึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะ มีดาวลาภะ เจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพระอังคารนะคะ ดาวอริ พอเจ็ดกับสามมาเจอกันนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายต่างๆ เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่กัน หรือค่าใช้จ่ายประจำ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เรื่องของการบำรุงซ่อมแซมนะคะ หรือการจ่ายค่าประกันภัยต่างๆ ที่มันเวียนมาถึงในช่วงเวลานี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ มีรายจ่ายมากขึ้น ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ถูกฟิกไว้แล้ว ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ แล้วหนึ่งกับเก้าเนี่ยเข้าสู่เรือนกระดุมพระนะคะ ก็เป็นเรื่องของการใช้เงินใช้เก่งนะคะ ได้มาได้มาไหมได้นะคะ เพราะว่า ดาวพระศุกร์ก็ได้เกณฑ์ที่ดีนะคะแล้วก็ดาวพระพุธด้วยนะคะดาวประจำตัวนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภลาภผลเงินทองแต่ก็ได้มาเยอะก็ออกเยอะนะคะ ดาวมฤตยูยังอยู่ในภพวินาศนะคะก็ในเรื่องราวต่างๆถ้าหากดวงชะตาท่านใดมีดาวตั้งรับอยู่นะคะก็ดูในเรื่องราวนั้นๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ่อยขึ้นมากขึ้นนะคะ ดาวพระฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิและก็เจ้าเรือนกัมมะยังอยู่ในภพลาภะนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนสุภะนะคะก็การงานนะคะความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้นะคะก็มีคนคอยสนับสนุนนะคะดาวพระเสาร์อยู่เจ้าเรือนสุอ่าอยู่ในเรือนสุภะแล้วก็ดาวพระราหูเจ้าเรือนสุภะเข้าสู่ภพลาภะแล้วก็โยกกันนะคะก็อาจจะอ่า ความสำเร็จเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะถ้าหากท่านใดมีเรื่องราวต่างๆที่จะต้องเคลียร์ต้องแก้ไขนะคะรอเวลานิดนึงนะคะหลังจากดาวพระอังคารย้ายออกจากภพสหัชชะแล้วก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะได้มีโอกาสได้รับลาภผลหรือสิ่งต่างๆที่ สูญเสียไปก็อาจจะได้กลับคืนมานะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้ดาวยังดาวพระอังคารยังเล็งกับดาวพระเสาร์ก็จะต้องระวังนิดนึงอุบัติเหตุอุบัติภัยในการเดินทางไกลถ้าช่วงนี้งดได้ก็งดไปก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะ มีโอกาสที่จะทำให้เราพลาดพลั้งได้ในเรื่องเหล่านี้นะคะ ค่ะเอาละค่ะถ้าหากว่าดาวพระอังคารจะย้ายในวันที่สิบแปดนะคะถ้าหากท่านใดไม่มีเรื่องด่วนในเวลานี้นะคะเฉพาะเรื่องอ่ะเงินทองค่าใช้จ่ายในช่วงเวลานี้สำหรับเราชาวราศีเมถุนก็ถือว่าเยอะนะได้มาเยอะก็ออกเยอะในช่วงเวลานี้นะคะถ้ารอจนถึงวันที่สิบแปดแล้วท่านก็อาจจะเดินทางได้ดีขึ้นสะดวกขึ้นนะคะเพราะว่า กำลังของดาวพระอังคารก็จะโคจรต่อไปในเรือนของพันธุนะคะก็จะพ้นจาก รัศมีของดาวพระเสาร์แล้วก็จะเออโล่งใจขึ้นนะคะอ่ะช่วงเวลานี้ก็อดทนนิดนึงนะคะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ขอให้ทุกท่านผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทีนี้เราจะมาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนพลังงานของไพ่ในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะเรามาหยิบไพ่กันนะคะ ขอให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสได้รับ โชคลาภดีๆการงานดีๆการเงินดีๆนะคะพลังงานดีๆจงเกิดขึ้นนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่สี่เหรียญ อัศวินถ้วย สามดาบ คิดอยากจะเก็บเงินเก็บอะไรมันก็เก็บไม่ค่อยอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีเมถุนมันมีเรื่องต้องจ่ายออกไป แล้วก็เป็นเรื่องที่จำเป็นด้วยนะ ต้องตัดใจให้ได้นะคะ เด็กถ้วย Hermit นะคะ สิบดาบอะแหละ อีกไม่นานก็จะจบแล้วนะคะ ใจเย็นๆ The Sun อ่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินนะคะ รออีกนิดนึง The Sun Hangman นะคะ The Moon นะคะ แล้วก็ห้าดาบ แล้วก็แปดไม้เท้า สุดท้ายได้อัศวินเหรียญนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนในช่วงเวลานี้นะคะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ ในช่วงเวลานี้การเงินของคุณต่อให้กอดไว้ยังไงเก็บไว้ยังไงมันก็ต้องออด มันเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องจ่ายอย่างที่บอกค่ะ ต้องตัดใจให้ได้นะคะ มันเป็นรายจ่ายที่ อ่าฟิกไว้แล้วที่ถูกกำหนดไว้แล้วยังไงก็ต้องจ่ายถึงกำหนดเวลานะคะ ช่วงเวลานี้แทบจะทุกราศีเลยนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเล็งกับดาวพระอังคารนะคะ ก็แล้วแต่ว่ามันตรงกับราศีอะไร มันก็จะมีเหตุในในการกระทบกัน ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ยังดีที่มีดาวพระพุธดาวพระศุกร์เข้ามาแทรกบ้างนะคะ อิทธิพลก็คงจะลดน้อยลงไปนะคะ แต่สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงเวลานี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่มันจะต้องจ่าย มันถูกฟิกไว้แล้วในเรื่องของการที่จะต้องจ่ายนะคะ ก็ตัดใจไม่ต้องไปทุกข์ไปกังวลใจอะไรมากมาย จ่ายแล้วก็แล้วไปนะคะ มันจะได้เหมือนกับว่าไม่มาซ้ำเติมหรือว่าไม่ไม่มากังวลทำให้ใจเราเป็นทุกข์นะคะแล้วก็มองไปในที่เรื่องราวใหม่ๆ การเงินมันจะดีขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็ไพ่ Hermit เข้ามาในตำแหน่งปุตตะก็เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นบุญคุณมีนะคะ ครูบาอาจารย์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นว่าตอนนี้คุณกำลังลำบากเรื่องการเงินอะไรก็อาจจะดลบันดาลให้คุณมีโชคมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาได้นะคะ โดยเฉพาะ The Sun ขึ้นมาในตำแหน่งปัตตนิก็คือมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนอื่น ไม่ว่าการเงินนั้นคุณจะลำบากขนาดไหนหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายยังไงก็มีคนเข้ามาช่วยเหลืออยู่ดีนะคะ แต่ขอให้อดทนแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของภาระหน้าที่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ บางคนถึงขั้นต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรเราก็แค่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วก็หรือหรือการงานก็จะขยับขยายต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะ ขออย่างเดียวว่าจบความทุกข์ในใจของตัวเองให้ได้ ความวิตกกังวลนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากท่านใดที่ไม่ยอมจบในใจนะคะ ใจยังแบกความทุกข์หรือแบกภาระหรือว่ามีความวิตกกังวลกับรายรับรายจ่ายที่มันมีมาในช่วงเวลานี้ มันจะทำให้เราเสียเวลาที่จะขยับขยายการงานไปในอนาคต ซึ่งการงานในอนาคตมันจะเป็นโชคลาภเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณมั่นคงได้ แล้วก็จะทำให้คุณสามารถที่จะเปิดตลาดหรือว่าทำให้คุณมีลูกค้าลูกขายมากขึ้นในอนาคต ถ้าคุณจ่ายไปยังไงเงินก็จะสามารถหมุนเวียนกลับมาให้คุณได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าด้วยอำนาจบุญบารมีที่คุณทำมานะคะ Hermit เหมือนเหมือนบุญเก่าบารมีเก่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออ่าอำนาจบุญกุศลที่คุณทำไว้ก็จะเป็นตัวยึตัวหลักตัวยืนนะคะ หรือท่านใดที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นั้นน่ะก็จะทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขจะได้รับความรักความเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามนะคะ มีไพ่ Hangman The Moon เข้ามานะคะ ก็ระวังเรื่องความคิดนี่แหละนะคะ จะไม่แบกอะไรมากไปกว่าความคิดความทุกข์ในใจของตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ การที่บางคนบางท่านคิดจะเดินทางไกลในช่วงเวลานี้ก็ขอให้หยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Hangman เข้ามาด้วยนะคะ The Moon ด้วยสามดาบแล้วก็สิบดาบ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดี การได้ข่าวทางไกลนะคะห้าดาบเด็กเด็กถ้วยห้าดาบเราต้องฟังก่อนว่าข่าวนั้นมันข่าวดีจริงไหมรอเวลานิดนึงนะคะ ถ้าหากจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การงานหรือที่อยู่ที่อาศัยหรือเดินทางก็ขอให้หลังวันที่สิบแปดไปก่อนนะคะ ก็จะทำให้อ่าเสี่ยงน้อยลงในเรื่องราวต่างๆนะคะ ถ้าหากว่าท่านรอคอยงานในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ยังยังไม่สมหวังนะคะ การติดต่อเรื่องอะไรใดๆในช่วงเวลานี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับฟังข่าวดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ถ้าคุณหยุดได้นะคะ สี่เหรียญน่ะ มันเหมือนสภาวะที่ว่าจะต้องเก็บเงินจะต้องรักษาสถานภาพตัวเองให้ดี คือให้ช้ำน้อยที่สุด แล้วก็ให้ ให้มั่นคงมากที่สุดในเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นการงานก็ให้พยายามนะคะ เพราะงานกำลังไปเป็นไปได้ด้วยดี ใครที่จะไปเทคคอร์สต่างๆ ที่จะทำให้เรามีความรู้ ทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์นะคะ ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นแล้ว คุณควรที่จะใส่ใจแล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงานของตัวเองให้ดีในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่มีความรู้เรื่องใดๆขอให้คุณนำความรู้เหล่านั้นลุกขึ้นมาทำงานนะคะแล้วจะนำผลดีมาให้นะคะเอาละค่ะแล้วเรื่องความรักอ่าความรักบ้างในช่วงเวลานี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็เริ่มที่จะมีข่าวดีนะคะจากคู่ครองคนรักนะคะแต่ว่าก็ ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนี้อาจจะมันอาจจะยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะคะก็ยังมีสวิงสวิงบ้างถึงแม้ว่าจะมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะแต่ว่าไพ่สามดาบ ก็ยังมีอยู่นะคะสิบดาบยังมีอยู่เพราะฉะนั้น อาจจะจะต้องใช้เวลานะคะ ไม่ว่าจะตกลงเรื่องใดๆก็แล้วแต่ได้ข่าวอะไรมาก็จะต้องหนักแน่นไว้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรืออะไรนะคะแต่ยังไม่สมหวังเลยเลยทีเดียวในช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าดวงชะตาคุณก็โดดเด่นมีคนสนใจนะคะมีคนสนใจเยอะมีคนให้ความสำคัญเยอะแต่คุณจะต้องมั่นคงในตัวเองนะคะต้องใช้สติปัญญาที่จะเลือกที่จะคัดสรรบุคคลต่างๆนะคะแล้วก็ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดีนะคะถ้ายังมีความลังเลสงสัยหรือได้ยินได้ฟังข่าวข่าวใดๆมาไม่ว่าจะข่าวดีหรือไม่ดีนะคะขอให้ หยุดตั้งสติแล้วก็รอฟังนะคะทุกอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ความจริงนะคะไพ่ Hermit เข้ามา The Sun เข้ามาเนี่ยนะคะปัญหามันมีแน่นอนแต่เราจะต้องยืนหยัดและก็มั่นคงนะคะการเงินในช่วงเวลานี้มีค่าใช้จ่ายเยอะก็ขอให้ระวังนะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนด้วยดี นะคะจากคู่ครองคนรักหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินนะคะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไว้ก่อนนะคะให้ผ่านพ้นช่วงวันที่สิบแปดไปก่อนแล้วค่อยขยับขยายถ้ารอได้นะคะถ้ารอไม่ได้คุณก็จะต้องมีสติ ให้ดีนะคะ แล้วก็ อธิษฐานเอาบุญบารมีตัวเองมาช่วยในช่วงเวลานี้นะคะค่ะก็ สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็เอาใจช่วยนะคะก็ขอให้ท่านผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้ให้ดีด้วยนะคะก็รอโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆจะเวียนกลับเข้ามาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้ปัญหาและอุปสรรคหรือสิ่งที่คุณรอคอยนั้นความทุกข์กายทุกข์ใจที่คุณมีจงจบสิ้นไปเหมือนสิบดาบนะคะเอาละค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะก็ หวังว่าเราคงจะได้พบกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะก็ท่านใดสนใจจะฝึก ปรึกษาเรื่องดวงชะตาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ